สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เราได้ใส่บาตรพระ
ท่านประกรณ์วัดบ้านค่าย
ท่านประกรณ์วัดบ้านค่ายหนึ่ง หลวงตาฝน สองพระตีลงสีข้าวสาม
สองสติสาม
ท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์
ท่านพระครู
เจ้าอาวาสวัดหนองคอกหมู สี่ วันนี้เราได้นำบุญมาฝากกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ทั้งทั้งใส่บาตรและถวายภัตตาหารพระทั้งหมดสี่รูป แล้วก็เช้านี้เป็นเช้าที่คุณป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ยก็ยังทำ วอล์ก เหมือนเดิม แล้วก็จะให้ทุกท่านได้ดูเส้นทางที่เราเนี่ยจะพาไปนะคะ เส้นทางบุญของฉัน เส้นทางที่สวยงามเนี่ย เออ เส้นทางเนี้ยสมัยเมื่อสาม สามปีที่แล้วใช่ไหม คุณลุงอ่ะผ่านเส้นนี้เป็นประจำ ใช่ไหมคะ ตอนที่เรายัง
บวช
ยังตอนนั้นยังไม่ได้บวช
อ่าไม่ได้บวช
ไปไปเป็นผ้าขาว ใช่ไหม ไปเป็นผ้าขาวอยู่ที่
แล้วก็ไปทำบุญที่วัดป่าก็ทำบุญทุกวัน
เออ มัน มัน มันดีอย่างนะคะ ที่ ที่ ที่วัดป่าเนี่ย พระท่านจะทำบุญ ทุกวัน และเราก็ได้ไปทำบุญทุกวัน ตอนนั้นก็ ไปแต่เช้านะ ตีห้า ตีห้าคือ
หกโมง หกโมงถึงเนี่ย
เออ ก็หกโมงเช้าก็ถึงอ่ะ แล้วก็ลูกก็ไปทำงาน ชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันคือเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำณตอนนั้นน่ะ เป็น เป็นกุศลผลบุญหรือเปล่า แต่ตอนนั้นที่เราทำทำไมคุณลุงใจของเรา
อ่า
ใช่ไหม ใจของเรามันสงบ มัน มันสงบสงบ
ทำให้ใส่ให้สงบ
เออ มันคือเราบอกว่า หนึ่ง สถานที่ สามารถขัดเกลา สถานที่บุคคล บุคคลที่ดีนะคะ สามารถขัดเกลา ความรุ่มร้อนในจิตใจของเราอ่ะ ให้อ่อนโยนลงได้นะ สมัยนั้นนะคุณลุงแดงก็ ไปวัดด้วยความ ขุ่น ขุ่นแค้น ใช่ไหม
ขุ่นแค้น
ขุ่นแค้น ไม่หรือเขาเรียกอะไรนะ ไป คือ
ไปสงบสติอารมณ์
ไปเพื่อเนี่ยนะเหมือนว่า เออ ที่คุณบอกว่าท่านมหาศิรัตน์บอกว่าให้คุณทำไมนะ เออ สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่
อ่า
คุณลุงแดงไปตั้งแต่มกราใช่ไหม
ใช่
ไปตั้งแต่มกรา คุณลุงแดงเข้าวัดเต็ม เต็ม เต็มตัวเลยคือมกรา รู้สึกจะปี หก หกสาม หรือหก หกสามนะ หกสามนี่เต็มตัว
อ่า
หกสาม แล้วก็ไปเป็นผ้าขาวเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะว่าไอ้คำว่าผ้าขาวแต่เราไปทำน้อมจิตน้อมใจที่ว่าเป็นนั่น แล้วก็ล้างทำไมคะ
ล้างห้องน้ำ
ไม่ใช่
ล้างอะไร
ห้องน้ำน่ะหนูล้าง คุณน่ะล้างอะไร
ล้างบาตร
พระท่านฉันเสร็จแล้วเออล้างบาตรของท่านมหาศิรัตน์
ล้างบาตร
ทุกวันเลยแหม่คุณลุงแดง คุณลุงแดงไม่เคยล้างห้องน้ำ คนที่ล้างห้องน้ำนั่นคือป้าตา แล้วก็คุณลุงแดงก็จะล้างบาตรล้างกระโถน ใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวัน ทุกวันเลยจนถึงเดือนไหนนะ ที่ เดือนเมษามั้ง เมษาปลายเดือนเมษามั้ง ท่านมหาศิรัตน์ก็บอกว่าโยม อาตมาอยากได้ ชายคนนั้นบวช อยากให้ชายคนนั้นบวช เราก็หันไปดูชายคนไหนวะ อ๋อ ก็ชี้ไปที่คุณนะ ชี้ไปเสร็จแล้วก็บอกว่า อ๋อ ท่านถามเธอได้เลยเจ้าค่ะ เสร็จแล้วบอกเออนั่นน่ะ ก็เลยเราก็เลยไปบอกคุณลุงแดงว่า พ่อพ่อท่านมหาศิรัตน์อยากให้พ่อบวชนะเราก็เลยบอกคุณลุงแดงก็เลยบอกเออบวช ก็บวชก่อนก่อนเข้าพรรษาเนาะ คุณลุงแดงก็บวชเข้าพรรษาก็เลยป้าปรารณาตัวว่า
ตอนก่อนบวช
โอ้ยแม่คุณเอ้ยขับรถจะชนไก่อยู่แล้ว ก็ปวารณาตัวว่าจะบวชหนึ่งพรรษาใช่ไหมแล้วก็โอ้ เป็นอะไรที่บวชก่อนเข้าพรรษาสามวันนะ เป็นอะไรที่มันเป็นคุณ
แต่ก่อนบวชก็ต้องมาท่องโอ้โห
โอ้โหต้องตอนนั้นก็จำได้ว่าโชคดีนะยังบวชคู่กับจอยนะ
อ่า
จอยจอยทิดจอยเดี๋ยวคุณลุงแดงนี่เขาเป็นทิศนะทิดแดงนะเพราะว่าบวชครบพรรษานะ เสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่า
รับกฐินนะผมรับกฐิน
อืมคุณลุงแดงบวช ทั้งหมดกี่กี่นี่นะคะ
ร้อยสิบสี่วันครับ
ร้อยสิบสี่วัน ป้าตาเนี่ยนะจะเป็นคนที่มีความขี้อิจฉาอิจฉาทุกอย่างเลยก็เลยบอกว่าเอ้ย เมื่อคุณลุงแดงบวชเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะต้องทำบุญไล่ตามแน่เอาบุญมาเป็นเอาแข่งเอาบุญแข่ง ก็เลยเอาบุญเนี่ย ไล่ตามเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมคะ เอ่อ ทำยังไงถึงจะได้บุญถึงจะได้บุญมากกว่าปกติ และทำยังไงถึงเนี่ยคนคนเนี้ยที่เราไม่ชอบเนี่ยเขาชอบว่าเราเนี่ยเราก็จะให้เขาบาป <laughs> ดูว่าคุณ ถือศีลแปด ถือศีลแปดเลยดีกว่าคุณลุงแดงบวชพระร้อยสิบสี่วันป้าตาถือศีลแปด หนึ่งร้อยวัน ทุกวันนี้ยังจำได้ในถึงแม้ว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะถือศีลแปด เพราะเราอยากเอาชนะใคร เอาชนะคน แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราถือศีลหนึ่งสองสามนะวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนะมันอาจจะมีความมีอคติทางใจ แต่สี่ห้าหกมันเป็นความสุขติทางใจแล้วนะคะมันไม่ได้มีความอคติแล้วมันเป็นความแบบความสงบสุขและแล้วก็ได้ทำอย่างนี้ทุกวัน สาเหตุที่เรารู้ว่าเราถือร้อยวันเนี่ย เพราะเราอ่ะจะมาเปิดเทปทำกลับมาเนี่ยเราก็จะเปิดเทปธรรมะฟังที่บ้านนั่นคือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สามสิบแปดประการของ บุญบุญสามสิบแปดประการมั้ง รู้สึกถ้าถ้าจะเนี่ยแล้วก็จะลืม ทุกวันฟังฟังละหนึ่งบท เป็นเช่นนี้แล้วคุณลุงแดงเป็นไงคะ มี ลำบากคุณลุงแดงน่ะไม่เคยลำอ๋อมงคลชีวิตสามสิบแปดประการเนี่ยป้าตาเนี่ยก็เปิดดูทุกวันวันละหนึ่ง ฟังทุกวันวันละหนึ่งบท คือสามสิบแปดประการก็จะฟังทุกวันวันละหนึ่งบทหนึ่งบทนะแล้วสามสิบพอสามสิบแปดบทเราก็จะต้องหาเทปธรรมะ ฟังธรรมะให้ได้ครบร้อยโอ้ตอนนั้นจำได้เลยว่าภูรี่ฟิล์มเนี่ยเป็นอะไรที่เราเปิดดูตลอดเลยนะคะแล้วก็คุณลุงแดงก็ได้ ได้ฝึกอะไรนะ
อ๋อ
ความความอดทน
ตอน หัดหัดนั่งพับเพียบเพราะว่าขาเข่าหัวเข่าข้างขวาเนี่ย
เอ่อ
เอ่อน้ำเลี้ยงต่อมสะบ้ามันแตกไปต่อมเพราะว่าผมเล่นบอลนะตอนเป็นเด็กนักเรียนอ่ะแล้วล้มโดนหิน โดนก้อนหิน มันตามเข้าไป ก็เลยต้องมานั่งโอ้ย นั่งพับเพียบนี่เป็นอะไรที่ ขัดหัวเข่ามันขัดมากกระดูกมันเหมือนกับ แล้วก็หัด ท่อง
สวดมนต์
ส่วนส่วน
แล้วก็ลงคุณบอกว่าคุณลงคุณลง
โบสถ์
ทำวัด
ทำวัด
ทุกวันเลยใช่ไหมคะไม่เคยขาดเลยใช่ไหม
หลวง หลวงตา
กับหลวงตาย้อยอ่ะนี่ก็เป็นทุกวันเลยเอ่อทำวัดเช้าทำวัดเย็น นั่นน่ะแล้วก็ได้ครูบาเต้ยสอน
อ่า
สอนเดินจงกรมใช่ไหมกรรมฐานแล้วก็เนี่ยนะ ก็จะเป็นอะไรแล้วก็ท่านพระท่านมหาศิรัตน์ก็จะสอนธรรมะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันทำให้เราทุกวันเนี้ย เรายังนึกนึกถึงและเรายัง
คิดถึงนึก
คิดถึงระลึกถึงนึกถึงนะคะทุกผู้ ทุกผู้ทุกนามทุกท่านที่มีความเมตตาต่อเราสองคนตายาย ป้าตากับคุณป้าตากับคุณลุงแดงน่ะ โชคดีนะคะที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะตอนที่เรา มีความอาฆาตพยาบาทน่ะ เราอ่ะได้ธรรมะ จากครูบาอาจารย์นะ ใช่ไหมคะ สอนทุกอย่างเลยนะเรานึกในใจเลยโอ้โหถ้าตอนนั้นเราไม่ได้มา เราไม่ได้มาที่นี่ เราจะไปที่ไหนวะติดคุก ใช่ไหม ถ้าเราไม่อยู่วัดเราคงจะอยู่คุก
หรือไม่ก็ไปอยู่กับประเทศเพื่อนบ้าน
เออไปตามช่องทางธรรมชาติ
ไปแน่
เตรียมความพร้อมแล้วนะ ถ้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยคุณจะอยู่ไม่ได้เลยคุณแดง เพราะว่ามันมันแบบมันต่างที่ต่างทาง มันต่างแบบโอ้นึกแล้วแบบ
มันต้องได้
อืม
ถ้าถึงเวลาแล้วมันต้องได้
ทุกวันนี้เป็นยังไง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลยเห็นไหม
อ่า
เพราะว่าเรารู้นี่ว่าเราเป็นยังไง ใช่ไหม
อ่า
เราถึงบอกเลยว่าเออ การที่เราเนี่ย ยอมรับความเป็นไป ป้าตาบอกป้าตาดีใจที่เราสามารถตีความคำว่าโลกธรรมแปดได้ เมื่อก่อนเห็นเขาพูดกัน อะไรว่าโลกธรรมแปด อะไรนะ ใช่ไหม นึก ก็บอกว่าเออใช่สินะ เมื่อก่อนน่ะ เราไม่เคยรู้เลยว่าเออมันเป็นของคู่โลก มีลาภเสื่อมลาภยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเห็นไหม มียศเสื่อมยศเห็นไหมมีติฉิน มีสรรเสริญก็มีติฉินนินทา มีสุขแล้วก็มีทุกข์เราเจอมาหมดเลยนะปีหกสามอะเนาะ ทั้งครอบครัวเลยมะทั้งน้องอิ่มทั้งครอบครัวแต่ถามว่า ลูกอะจะรู้ไหมลูกไม่รู้หรอกลูกรู้แต่เพียงว่า เธอไม่เคยทำ อะไรเลยเธอไม่เคยทำความผิดใดๆเลยทำไมเธอจะต้องมาโดนคนว่าร้ายพูดในสิ่งที่มันไม่จริงเนี่ยเราก็เลยบอกเออท่านลูกจะไม่รู้หรอกว่าคำเป็นว่าวิบากกรรมคืออะไรเนาะ ก็เลยบอกโอ้ตอนนั้นเราก็น้องอิ่มก็เสียน้ำตากับ กับ กับการทำงานเนี่ยเยอะมาก ก็บอกแต่นั้นก็ผ่านไปแล้วมันเป็นบทเรียนนะคุณแดงนะ
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รับไว้ทีละคนสองคนก็แล้วกัน
และกรรมมันตามทันจริงๆเลยกรรมมันตามทันจริงๆเลย แล้วก็เลยบอกว่าเออเราไม่ต้องไปสาปแช่งหรือไม่ต้องไปอะไรใคร สุดท้ายแล้วนะเขาก็เป็นไปตาม ตามกรรมที่เขาทำกับเราไว้อะนะเราถึงบอกเลยว่าเออ
อ่า
ในขณะเนี้ยณตอนเนี้ยเราสองคนตายายอ่ะคุณลุงคุณลุงแดงและป้าตาทำอะไรเช้าขึ้นมาเนี่ย ศีลห้า
ว่า
ให้พร่องให้ให้ศีลห้าไม่ให้พร่อง ทำศีลห้าให้ดีที่สุด ศีลทานเนี่ยทานบารมีทั้งหลายเนี่ยจะมากจะน้อยก็ให้สร้างไว้ แล้วก็สมาธิ แค่นั้นแหละ ชีวิตเรา
ว่าไม่ต้องคิดแล้ว
อ๋อฮะไม่ต้องไปทำอะไร
ไม่ต้องคิดนะ
เนี่ย
เขายังต้อง
ของเขาอ่ะเขายังจะต้อง
คิด หลายอย่าง
ดิ้นรนต่อสู้ในสนามธุรกิจถูกไหมคะ
อ่า
บางคนยังต้องต้องดิ้นรน ต่อสู้กับกิเลสในใจของตัวเองส่วนเราเหรอไม่มีแล้วหมด หมด ไม่จำเป็นที่จะต้องไป แข่งแย่งชิงดีกับใครไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสนอหน้าเพื่อให้มีที่ยืน ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปทำทุกอย่าง
เราว่าทำให้ใครแล้ว
เพื่อเพื่อให้ได้ได้เป็นคนสำคัญไม่แล้วไม่มีแล้วจะสำคัญหรือไม่สำคัญฉันสำคัญในตัวฉันพอ อะไรบอกเนี่ยเส้นทางทุกเส้นทางเรามีความสุขเนี่ยเราให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยว่าเส้นทางบุญของฉันเนี่ยมันเริ่มต้นจากเส้นทางเนี้ย จากบ้านผ่านวัดบ้านค่ายแวะหนองคอกหมู ผ่านบึงต้นชัน ใช่ไหม ผ่านเจ็ดลูกเนินแล้วก็ไปจบที่วัดป่าภูมาศตอนกลับ ก็ผ่าน ผ่านอะไรคะคุณแดงผ่านวัดเจ็ดลูกเนิน
เออ
ผ่านห้วงหินนะ แล้วก็ผ่าน วัดกระบอกขึ้นพึ่งวัดใหม่เนี่ยแล้วก็กลับบ้านมันเป็นเส้นทางบุญของเราตลอดเลยมันเป็นเส้นทางที่เรามีความสุขวันเนี้ย
มันใหม่
มันเริ่มต้นพระตาก็เลยทำเส้นทางบุญของฉันเนี่ย ให้ ให้ให้ได้ให้ได้เห็นและมาทำจริงๆจังๆก็อีกตอนที่โควิดมานะ สิ่งเนี้ย
นี่ผ่านเทศบาลตำบลช่างบก
เห็นไหมก็จะเป็น แต่จริงๆเส้นนี้เราก็มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สมัยกระหน่ำอะนะ พี่อะไรนะพี่วิสูตร
อืม
ก็ ล่วงลับดับ ชีพกันไปหมดแล้ว
ใช่
แล้วก็ผ่านเส้นนี้เห็นไหมคะเนี่ยถนนตอนเช้าๆเนี่ยก็จะ คุณลุงแดงก็จะผ่านเนี่ยตอนเช้าๆสมัยก่อนไปใส่บาตรด้วยนะเพราะว่าจากวัดวัดป่าภูมาคุณลุงแดงก็จะมาเดินมามามารับบาตรมาเดินบิณฑบาตที่
ใช่ ไปรับบาตร ตลาดบ้านไผ่ล้อม
ตลาดไผ่ล้อม เออว่าเออ มันเป็นอะไรที่ไหมคะว่าคนเราอ่ะความดีเนี่ยเขาบอกว่ามันพูดทุกครั้งก็จะจะอิ่มอกอิ่มใจยิ้ม ยิ้มได้อย่างเต็มหน้า ใช่ไหมคะถึงแม้ว่ามันจะมันจะแบบมันจะมีมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นตอนแรกมันเป็นความทุกข์ใช่ไหมคะพอสุขพอสุดท้ายแล้วมันเป็นความสุขเนี่ย
อืมใช่
ตอนที่คุณรับกฐินเนี่ยคุณ รู้สึกแบบ สมบูรณ์แบบไหม
ใช่
ใช่ไหม เออเออ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะปิด
เตรียมตัว
อ่าปิด
แต่ละวันว่าเตรียมที่จะต้องไป
ไปทาน้ำมันที่แกลง เอากระเป๋าตังค์มาเปล่า
มาสิ
อืม ยังไม่ได้เอายังไม่ได้เอาบัตร
เดี๋ยวรถลงมาเลย
อืม
ไม่เอาบัตรที่รถลูกลงมาเลย
ใช่ ก็
ว่าจะเอามาลืมวันนี้
บัตร พี ที เขาจะอยู่ที่รถของน้องอิ่มเขา เอาละ เนี่ยค่ะแล้วก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ นะคะ จอดข้างๆแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิป ทุกเช้าก็จะมีชีวิตแบบนี้ ให้เห็น ทุกวัน ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ก็เดี๋ยวก็กลับไปล้างหม้อล้างไห กระทงกระทะเพราะว่าทำเต็มที่เลยสี่เตาไม่ต้องกลัว สำหรับวันนี้นะคะ ป้าตากับคุณลุงแดง ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะมีความสุขตามอัตภาพ แล้วก็บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องห่วง คุณลุงแดงยังแข็งแรงอยู่ป้าตาก็กำลัง จะแข็งแรงในอนาคต <laughs> คิดว่านะคะเอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณลุงแดงกับป้าตาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ